ว้าว วันนี้นะคะเรามาเจอ product ใหม่ค่ะ เป็นเครื่องขนาดพกพา พี โอ เอส นะคะ ซึ่งวันนี้เราสามารถซื้อลอตเตอรี่บนนี้ได้เลยค่ะ สะดวกมากกับร้านค้าหรือพ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่นะคะ แล้วนอกจากมีลอตเตอรี่นะคะ เรายังสามารถเติม True Wallet นะคะชำระค่าน้ำค่าไฟเติมเกมหรือว่าชำระบัตรเครดิตก็ได้นะคะ ซึ่งเครื่องนี้เล็กแล้วก็สามารถมีสลิปเดี๋ยววันนี้พี่จะลองมาซื้อลอตเตอรี่ให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะอ่า
ไปที่ฟังก์ชันกดลอตเตอรี่เลยนะคะ สามารถ search หาเลขแบบนี้ได้เลยค่ะ แบ่งซื้อกี่ใบก็ได้ นี่คือจุดแข็งของเราเลยนะคะ แล้วเราก็กดยืนยันค่ะ เห็นยอดแล้ว กดเบอร์โทรศัพท์เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ จะได้รับรางวัลไม่ผิดคนค่ะ คิว อาร์ code ขึ้นมาแล้ว เปิดแอปธนาคารสแกนจ่ายแบบนี้ง่ายๆ สะดวกรวดเร็วเลยจ้ะแม่
มีสลิป นี่ค่ะ อยากได้สลิปกันเอาไปเลยจ้าแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วมี เอส เอ็ม เอส ส่งให้ในโทรศัพท์นะคะ ทุกคนก็สามารถไปเช็คได้ มาเฮงๆรวยๆกับนำโชคลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแผงเครื่องนี้เลยจ้า